เดิมทีนี่จะบวชพรรษาเดียวเท่านั้นเนี่ยบวชเป็นประเพณีให้บิดามารดา พรรษาที่สองก็เจอธรรมะของพระคุณหลวงพ่อ ยังจำติดตาติดใจอยู่จนถึงทุกวันนี้ สมัยก่อนบวชมาแรกๆก็ เราบวชตามประเพณีอ่ะน้องก็ไม่ได้ปฏิบัติพระกรรมฐานหรือว่า ศึกษาอะไรมากแต่ว่ามีความศึกษามีความชอบอยู่เรื่องของคาถาอาคมเหมือนกัน ก็เลยศึกษากับครูบาอาจารย์ไว้พอสมควรสมัยนั้นก็คิดว่าอย่างน้อยๆก็เป็นวิชาติดตัวแล้วสมัยเป็นนักเรียนก็เป็นนักเรียนช่าง มันก็หาอะไรไว้ป้องกันตัวดีฝ่าก็ว่าอย่างนั้นคิดอย่างนั้น นี่พอพรรษาที่สองที่บวชมา ก็มาเจอธรรมะหลวงพ่อเดิมทีก็มีธรรมะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายหลายองค์ก็ดูไปอ่านไปอะไรอย่างนี้ มีพระคุณหลวงพ่ออยู่เล่มเดียวในตู้หนังสือของวัดนะสมัยนั้นนะ วัดปากน้ำเจ้าโรนะรู้สึกว่าจะเป็นหนังสืออนุสรณ์ ช่วงร้อยวันที่พระคุณหลวงพ่อท่าน มรณภาพแล้วก็อาจจะด้วยทางวัดท่าซุงทำให้ญาติโยมแจกเป็นที่ระลึกหรืออย่างไรเนี่ยก็มามีมาถึง แล้วเล่มนั้นรู้สึกว่าไม่ใช่เป็นเล่มโดยตรงเลยนะเป็นเล่มถ่ายเอกสารมา ถ่ายเอกสารมาจำได้ นะ แต่ก็เป็นเรื่องที่แปลกคือว่าพอหยิบหนังสือเล่มนี้นะหนาถึง500กว่าหน้านะ500กว่าหน้า พอเรามาเปิดอ่านแล้วเนี่ย มันมีความแปลกตรงที่ว่าพอเราเปิดหนังสืออ่านไปสัก 2-3 หน้าเนี่ย จิตใจเราเนี่ยมันวูบวาบวูบวาบนะ มันเหมือนคนตกที่สูงอ่ะ เหมือนเราขึ้นรถขับรถขึ้นสะพานแล้วลงสะพานอ่ะ มันวูบวาบวูบวาบผิดปกติเอ๊ะทำไมแค่อ่านหนังสือทำไมเป็นอย่างนี้ประเดี๋ยวก็ขนลุกประเดี๋ยวก็วูบวาบวูบวาบอย่างเงี้ย เอ๊ะเราเอ๊ะมันเป็นอย่างไรนะเป็นอย่างนั้นเนาะก็ หรือว่านึกในใจเอ๊ะหรือว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นครูบาอาจารย์เราที่เราจะสามารถเอาเป็นแบบเป็นแนวทางในการปฏิบัติ เดินทางสู่จุดมุ่งหมายของชีวิตได้ ก็อ่านไปเรื่อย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 ไป จนไปรู้สึกว่าโอ้ที่เป็นอย่างนี้เพราะว่า หลวงพ่อท่านมีเกณฑ์รับลูกศิษย์ท่านไว้ ท่านมีเกณฑ์ไว้ว่าถ้าใครเป็นลูกหลานท่านเนี่ย เห็นหนังสือธรรมะครั้งแรกเห็นท่านครั้งแรกนะ แล้วก็ได้ยินเสียงครั้งแรกได้ฟังธรรมครั้งแรกศรัทธา หรือว่าเคยไปที่ไหนมาหมดแล้ว พอมาเจอท่านแล้วก็อยู่ที่ท่านนะ ก็เป็นลูกหลานท่าน โอ้พอเห็นอย่างนั้นก็นึกเลยว่าต่อไปนี้เราก็จะเอาหนังสือนี่เอาพระคุณหลวงพ่อแล้วเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ ขอมุ่งมั่นทางเดียวสายเดียวก่อนเดินแบบเดียวก่อน นะก็อย่างนั้นก็คิดอย่างคนโง่ๆอย่างเราก็คิดว่าอายุยังน้อย นะถ้าไม่เสร็จยังไงไม่ดียังไงประเดี๋ยวเราก็ค่อยเปลี่ยนได้ หลวงพ่อท่านก็เล่าถึง นรกสวรรค์พรหมนิพพาน ว่าคนเราตายแล้วมีเวียนว่ายตายเกิดนะทำชั่วไปนรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานทำดีก็ไปสวรรค์ไปพรหมไปพระนิพพานเนี่ยเรายิ่งเป็นพระเราบวชเข้ามานี่ทำบุญก็ได้บุญมากกว่าโยมเป็นร้อยเท่า เราทำบาปก็ได้บาปมากกว่าโยมเป็นร้อยเท่า ทำไปทำมาท่านก็บอกว่าพระตกนรกมากกว่าโยมอันนี้ชักใจหายนะ ชักใจหายเหมือนกันทีนี้ เพราะว่าเอ๊ะทำยังไงดีนะอ่านไปอ่านไปก็ซาบซึ้งนะซาบซึ้งตื้นตันในธรรมะที่พระคุณหลวงพ่อสอน มีความรู้สึกว่าปิติใจแล้วก็ปฏิบัติธรรมไปตามแนวทางที่ท่านสอนแล้วก็มีเรื่องแปลที่ว่า เราทำไปมันติดตรงไหนตรงไหนตรงไหนถ้าเปิดหนังสือจะเจอทันที เล่มนี้เนี่ยเปิดจะเจอทันทีว่าติดตรงนี้ติดตรงนั้นแล้วเราก็สามารถจะแก้ไขได้ แม้กระทั่งทำไปก็เกิดอารมณ์ปรามาสพระรัตนตรัยบ้าง อะไรอะไรต่างๆเนี่ยจนเกือบจะเลิกทำนะ ก็ไปเจอที่หลวงพ่อท่านเขียนว่าแม้ท่านก็บอกว่าแม้ท่านเองท่านก็เป็นเหมือนกัน ก็รู้สึกว่าโอ้ถ้าหลวงพ่อท่านเป็นท่านผ่านมาหมดแล้วทุกอย่างท่านมอบสิ่งที่ดีๆให้เราแล้วก็ลุยหน้ากันต่อมาทำมาเรื่อยๆนะ ธรรมะที่ชอบสมัยนั้นจริงๆเนี่ยธรรมะที่ประจำใจเลยเนี่ยนะ ก็ชอบตรงที่ว่าท่านสอนให้ฝึกมโนมยิทธินี่แหละ ทำให้เราไปเห็นภพภูมิต่างๆได้เนี่ย เพราะคนเราเนี่ยถ้าฟังอย่างเดียวมันไม่ค่อยกลัวนะ แต่ถ้าเห็นมันกลัวเนี่ยถ้าสมมติเราเห็นคนก็กำลัง โดนยิง ในอย่างนี้นะเราก็จะต้องเฉยแล้วเพราะเราก็กลัวโดนยิงเหมือนกัน แต่เขาบอกว่าถ้าทำอย่างนี้จะโดนยิงเราก็จะต้องไปทำอย่างนี้แต่ถ้าเขาพูดเฉยๆเราไม่เห็นนะ แต่ก็เลยคิดว่าวิชานี้ต้องมี เพราะคุณหลวงพ่อท่านบอกว่ามีในพระไตรปิฎกมีในคำสอนพระศาสนา ท่านก็บอกว่า พระเราหรือว่าพุทธศาสนิกชนเนี่ยควรจะพิสูจน์ท่านบอกอย่างนี้นะไม่ควรจะบอกว่าอันนั้นจริงไม่จริงมีไม่มีแต่ว่ารู้แล้วควรจะพิสูจน์ให้รู้ได้ด้วยตัวเราเอง ก็จึงเป็นที่มาที่ไปว่าในเมื่อหลวงพ่อท่านให้เราพิสูจน์เราก็จะขอบวชพิสูจน์ในพระศาสนา ว่าสิ่งที่พระคุณหลวงพ่อท่านสอนนั้นเนี่ยท่านบอกเราเนี่ยเป็นจริงไหม ก็อยู่พิสูจน์เรื่อยมาจนถึงวันนี้ ก็จึงยอมรับในคำสอนพระคุณหลวงพ่อทุกบททุกตอนทุกตัวอักษร ท่านสอนไว้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง วันนี้เราอาจจะยังไม่เห็นแต่ว่าเราทำไปวันข้างหน้าก็จะเห็นตามที่ท่านบอกอย่างนี้ แล้วเราทำให้เราเข้าใจว่าโอ้ว่าสิ่งเหล่านี้มีจริง นรกมีเปรตมีอสุรกายมีสัตว์เดรัจฉานมีแล้วจิตวิญญาณก็เป็นจิตของคนทั้งนั้นอย่างเงี้ย ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็กลัวบาปสิ พอเริ่มตอนนั้นเริ่มกลัวบาปมากไม่อยากจะขยับไปไหนเลย นึกในใจว่าถ้าเจอหนังสือธรรมะหลวงพ่อก่อนจะบวชแค่7 วันนะ
เอาแค่7 วัน
เอาแค่7 วันเนี่ยตั้งตัวตรงเป๊ะเลยนะเพราะกลัวตกนรกเขาแล้วทีนี้ ทีนี้บวชมาแล้วทำไงนะ ก็ตั้งใจว่าบัดนี้เอาใหม่เลยนะ จะเริ่มปฏิบัติคุณงามความดี ทำตามที่หลวงพ่อสอน จะทำความดีให้มากที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้ว่างี้นะ